กิจกรรมวาดภาพกลับมาอีกแล้วค่ะ ก็ครั้งที่แล้วนะคะ เราได้มีการจัดกิจกรรมวาดภาพ แล้วก็ประกาศผลให้รางวัลกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ครั้งนี้ค่ะก็เลยมีการกลับมาจัดกิจกรรมวาดภาพกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งเงินรางวัลในครั้งนี้นะคะ ก็เริ่มจากที่ 1 3,000 บาท ที่ 2 1,200 บาท แล้วก็ที่ 3 นะคะ 1,000 บาทค่ะ แล้วก็ชมเชยอีก 3 รางวัลนะคะ รายละเอียดอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวเจจะแปะช่องทางเพจ Facebook ไว้ให้นะคะ ตามหน้าจอเลยค่ะ ก็ให้ไปอ่านรายละเอียดแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมในเพจนะคะ แนะนำว่าต้องเข้าไปอ่านในเพจจริงๆนะคะ ถ้าใครจะร่วมเล่นเพราะว่ารายละเอียดและข้อมูลคือเยอะมากๆเลยค่ะ ชี้แจงเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งคือการส่งกิจกรรมนะคะ การส่งกิจกรรมเนี่ยให้ส่งได้เฉพาะในเพจ Facebook เท่านั้นนะคะ ในแชทเพจเท่านั้น เพราะว่าถ้าส่งหลากหลายช่องทางเนี่ยเราจะรวบรวมภาพได้ยาก แล้วก็อาจจะมีภาพที่ตกหล่นได้ค่ะ กิจกรรมครั้งนี้นะคะกำหนดส่งภายในวันที่ 25 เมษายนก่อนเวลาเที่ยงคืนนะคะ แล้วก็ช้าสุดเนี่ยจะให้ไม่เกินวันที่ 26 ก่อนเที่ยงค่ะ วันประกาศกิจนะคะจะประกาศผลในวันที่ 28 ผ่านทางช่องทาง YouTube นะคะ แล้วก็อาจจะถ้ามีเวลาเหลืออาจจะมีการตัดประกาศชี้แจงลงเพจด้วยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจร่วมเล่นกิจกรรมนะคะ ก็สามารถมาร่วมจอยร่วมสนุกกันได้นะคะ ผลงานที่วาดมาเนี่ยสามารถเอาไปทำ portfolio ได้เป็นแฟ้มสะสมผลงานอะไรต่างๆ ได้หมดเลยค่ะ เป็นการฝึกฝนพัฒนาฝีมือไปด้วยกันเนาะยังไงก็ตามวันนี้ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ